เรามาดูกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ ร่วมรณรงค์ไถกลบตอซังแทนการเผาค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่แปลงนาเกษตรกรหมู่ที่ 9 ตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายโอฬาร บินสัน ปลัดจังหวัดยะลาได้เป็นประธานในโครงการรณรงค์ไถกลบตอซังแทนเผาเพิ่มแร่ธาตุในดินและบรรเทามลพิษ พิชิตหมอกควัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนเข้าร่วม โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีนโยบายเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาเผาในพื้นที่เกษตรกรรมตามยุทธศาสตร์ด้านการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศค่ะ เพื่อที่จะให้สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานสู่เป้าหมายการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิให้เป็นศูนย์ภายในปี 2508 ถึง 2613 ซึ่งการเผาตอซังพืชนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ในภาคการเกษตรที่ก่อให้เกิดปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการเผาวัสดุทางการเกษตร ทั้งนี้ค่ะ ทางสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดยะลาร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานี สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ได้มีการคัดเลือกพื้นที่นาของเกษตรกรในหมู่ที่ 9 เข้าร่วมโครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่จำนวน 77 ไร่ เกษตรกรจำนวน 29 รายค่ะ ได้ดำเนินการการปรับรูปแปลงนา การไถเพื่อปรับพื้นที่และการเก็บตัวอย่างดิน เพื่อการวิเคราะห์หาแร่ธาตุอาหารในดินนะคะ ซึ่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวปัตตานีได้มีการสนับสนุนเมล็ดข้าวที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ได้มีการจัดตั้งโรงเรียนชาวนา บ้านปากา ขออภัยค่ะ บ้านปาลูกาบารูขึ้นค่ะ เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงนั้นได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการทำนาตามหลักวิชาการเกษตรแบบสมัยใหม่ ร่วมกับภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อให้เกษตรกรนั้นได้เรียนรู้วิธีและขั้นตอนหลักวิชาการในการปลูกข้าวที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพพื้นดินค่ะ